45และ90แต่มาช่อกลางนี้เราก็ต้องปัดอะไรคะขึ้นตรงเพราะศีรษะตรงนี้มันตรง เราก็ต้องปัดเฉียงขึ้นแบบนี้45 90ตรงนี้ลูกก็ต้องปัดเฉียง ตรงนี้ก็ต้องเฉียง เสร็จแล้วเราควรที่จะวกแบบนี้ไหมคะลูกก็เดินอะไรคะเดินถอยหลังค่ะ ขยับข้อมือ นี่เราก็ถอยหลังอีกแล้ว แต่ตรงนี้ก็คือไม่ต้องถอยหลังค่ะย้ำอยู่กับที่ค่ะ แต่ตรงนี้ปั๊บลูก ต้องสะบัดแบบนี้นะคะ นี่คือ ต่อไปเมื่อฉุดตรงนี้ปั๊บ ลูกใช้เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะลูก เบอร์0ค่ะถูกต้องค่ะ เก่งมาก พันเลยลูกที่ฉันขีดไว้ตรงนี้ ฉันก็ไม่ได้เก่งภาษาไทยหยิบเราตรงนี้ ตรงนี้นะลูกนะ0โอเค เบอร์0ปุ๊บ ใช่เก่งขึ้นมาเลย เบอร์0แล้วก็คือเปิดไหนลูกเปิดเตียนไหนคะ
ไอ้โดน
มั่นใจนะมันน่ามั่นใจนะ ที่ฉันขีดไว้ห่างคิ้วคือลูก ห่างคิ้วปึ๊บเปิดเลยค่ะ45 90แล้ว
ไอ้ขึ้นมาเนี่ยนะ ผมจับติดครับ
เหมือนกัน ขอตัวขั้นขอบหน่อยค่ะ